อ่าสวัสดีลูกเพจทุกคนนะครับ นี่เรามา มาพร้อมกับลอตเตอรี่พลัสนะครับมามาพร้อมกับ โชคของพี่เอ๋เชิญยิ้มนะครับวันนี้ <coughs> ลอตเตอรี่พลัสนะครับก็ มามอบเงิน สดๆรางวัลที่หนึ่งของ พี่เอ๋นะครับพี่เอ๋เชิญยิ้มนะครับก็ถูกรางวัลที่หนึ่งกับลอตเตอรี่พลัสนะครับหนึ่งใบ นะครับแล้วก็ พอรู้ว่าเป็นพี่เอ๋ปุ๊บพี่น็อตก็ มาเลยนะครับ นี่นะฮะเรากำลังเข้าไปที่หมู่บ้านของพี่เอ๋นะครับ ตามขบวนไปเดี๋ยว นี่นี่นี่ นี่ เป็นรถ light box ของ ลอตเตอรี่พลัสเอ้ยหายไปไหนอ๋ออยู่นี้ เออมองไม่เห็น นะครับพี่น็อต ขับเฟอร์รารี่นำไปแล้วเรียบร้อย นะครับก็เดี๋ยวเรากำลังตามกันเข้าไปนะครับ ไหนเอ่ยบ้านอยู่ไหนเอ่ย
ยังไม่รู้เหมือนกัน
เฟอร์รารี่พี่น็อตไปไหนแล้วอะ นี่นะครับ
เหมือนจะ
อ้าวจอดแล้วเหรอ เลี้ยวไปทางไหนพี่ เข้านี่โอเค ไปเดี๋ยวเราย้อนกลับไป เห็นไหมเห็นทางไหม
เห็นเห็นเห็นระวังรถ
ก็บ้านพี่เอ๋อยู่แถวแถวแถวนี้เลยแหละบางคูวัด
ใช่บางคนวัด
บางคูวัดปทุมธานีนะครับพี่เอ๋ก็ถูกกับลอตเตอรี่พลัสหนึ่งใบเรา
ไปวนข้างหน้าเลย
ก็เลยมาอ่ะโอเคนี่เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไป มันอยู่ในเส้นทางที่ ไม่ไม่ไกลจากออฟฟิศของลอตเตอรี่พลัสเท่าไหร่แต่ว่า อาจจะงงๆนิดนึงเหมือนกันนะ
ไหนพี่น็อต
ไหนพี่น็อต
ไหนเมื่อกี้เลย
เอาเลยเหมือนกันนี่เฟอร์รารี่อยู่นี่ ไหนมองเห็นไหม
อ้าว ไปทางไหนกัน
อ้าวยังไง
ไม่รู้เราวนอยู่ตรงนี้
นี่ เฟอร์รารี่เฟอร์รารี่ของพี่น็อต อ้าวก็วนกันไปวนกันมาอยู่อย่างนี้ เพราะว่าต่างคนต่างก็ไม่เคยมาเนาะ นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็น บรรยากาศของการ มอบรางวัลที่หนึ่งให้กับผู้โชคดีนะครับ ลูกเพจบอกว่าตื่นเต้นแทนใช่ฮะตอนนี้ผมมาอยู่ตรงนี้ผมก็ตื่นเต้นนะครับ เราได้เห็นคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกัน
เราเดินเข้าไปไหมพี่
เดินไหมเออเราจอดข้างหน้าแล้วเดินกันมาคงไม่ไกลมั้ง อ่า นี่นะครับ
ไปลองก่อน
นี่พี่น็อตไปแล้วไปลูกเพจเดี๋ยวไปกับผมก่อนเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไป คิดว่าคงไม่ไกลมากชุบชุบชุบ จะทันเฟอร์รารี่พี่น็อตไหม ชุบชุบ ไหนเอ่ย <coughs> เฮ้ยสงสัยจะไกล สงสัยจะไกล ไม่ไกลไหมโอเค นี่ครับขบวนรถของลอตเตอรี่ก็ไปกันแล้ว วิ่งตาม ไม่ไม่เป็นไรพี่ไปเลย ชุบ ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว อ่าถึงแล้ว
สวัสดีครับพี่เอ๋
สวัสดีผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เอ๋สวัสดีครับ
ไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะได้เจอคุณน้องมาถึงบ้านผมอย่างนี้
ไม่แล้วเมื่อกี้พี่หลบทำไม
ฮะ
ตอนแรกยืนอยู่ตรงนี้ดีๆ
ผมเห็นบารมีรถแล้วผมแบบเห็นสีแดงแสบตามากดีใจมากเลย
เพราะว่าว่าเดี๋ยวอัดอัดรถใส่พี่เอ๋หน่อยว่าเหยียบแรงเลยพี่เอ๋เดินหลบให้เลย กลัวไม่ได้ใช้ตังค์
โอ้พุ่ง พุ่งมาผมพูดมากเลย
นี่หวยพี่
ขอบคุณมากครับโอ้โห
ใบที่พี่ซื้อจริงๆเนี่ย
ซื้อเมื่อตอนช่วงเที่ยงกว่าๆเที่ยงครึ่ง
อ่า
ตัวเนี้ย
ก่อนหน้านั้นไม่เคยอุดหนุนกันเลย
ผมผมผมซื้อภรรยาซื้อภรรยาซื้อตลอด
อ๋อซื้อตลอด ตลอดตลอดตลอด
แต่ผมก็เพิ่งมาซื้อเมื่อวันที่งวดที่หนึ่งกันวันเนี้ย
พี่ผมขอ
สองงวด
ขอน้ำสักแก้วผมหิวเลย
เอาน้ำมาเอาน้ำใส่แก้วแล้วติดทองเปลวไว้ด้วยนะ
พี่ยืน
ลูกสาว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 
แล้วมันก็ยืนอยู่อย่างนั้น
เขาเขาจะโงกดูเขาไม่เคยเห็นบอกเดี๋ยวคุณน็อตจะมาลุงน็อตจะมาเราบอกงี้
อ่าผมถามพี่ตรงๆคำหนึ่ง
ครับ
พี่มีมีมีพี่มีปัญหาอะไรกับ เชิญยิ้มอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้ทำไมพี่มาอยู่ที่ชวนชื่นอ่ะ
โอ้ย
ผมงงแต่เข้ามาแล้วเนี่ย
ผมจะไม่ตอบโต้คุณเด็ดขาด
อ๋อหมู่บ้าน
ผมจะไม่ตอบโต้คุณเด็ดขาดเลย
หมู่บ้านเลย อ๋อหมู่บ้าน
ผมจะไม่ตอบโต้เลยจนกว่าคุณจะเอาเงินให้ผมถึงจะเริ่มตอบโต้กัน
เดี๋ยวเราไปคุยข้างใน
ได้ครับได้ครับมามามาเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวก็เข้าไป
ดูหน้าแล้วเมียดีใจกว่าเลยนะ
เข้าไป
เพราะว่าคุณต้องคุณแน่นอน
สภาพบรรยากาศครับพี่
อ่า
โอ้เมื่อกี้วิ่งมาเหนื่อย
เชิญเลยครับ
เหนื่อยเลยอะ
นี่เป็น challenge นะ challenge นะต้องยกเขายกเข้าบ้านด้วยตัวเอง
ได้กระเป๋าด้วยเหรอ
ครับ
โอ้ผมที่อยากได้กระเป๋าไม่ของกระเป๋าพอดีเลย
โอ้ย
กระเป๋าสวยมากเลย นะ ผมมากผมมากผมมากโอ้โห โอ้โห หนักอึ้งเลยครับเชิญครับเชิญครับเชิญมาน็อตเชิญน็อตเชิญ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ดูมา เชิญเชิญเชิญตอนที่บอกว่าแคดดี้ผมสาวยามซื้อไม่อยากให้อยากซื้อ เอามาเชิญเชิญเชิญ
ลีลาปากผ้าที่ทุกบ้านต้องมีมันเพิ่งสมัครแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ โอ้ตอนแรกคลิปหน้าเลยตอนหลังมันมาตามค่า
ทำไมวันนั่งรถไปกับผมลพบุรีอ่ะ
มันบอกเพื่อนกูจะวันสลับกันได้ถูกวันที่หนึ่งให้ดู มานั่งคุยกันมานั่ง
เดี๋ยวนะนั่งคุยนะเปิดบ้านกับรายการอะไรนะ
สัปดาห์เจอผี
สัปเหร่อเจอผี
ครับผม
อ่า
โอ้มากเลย
หนึ่งนะฮะ
ครับผม
ปรุงร้อยกันนะพี่
ก็มาจิ้มอย่างละใบอย่างละใบตอนช่วงเที่ยงครึ่ง มาเอาที่เขาเหลือๆก็ไม่คิดจะถูก
ไม่เหลือนะพี่
เออ
ถ้าไปแบบนี้ก็ไม่เรียกไม่เหลือนะแบบนี้ก็เรียกรับเต็ม
ครับ ไอ้ยะ โอ้โห
ผมรู้ว่าพี่เป็นนักแสดง
ครับผม
ผมผมรู้ว่า พี่ก็ไม่ใช่คนจน
ครับ
แต่พี่คงไม่เบิกเงินหกล้านมามาถือเล่นๆใช่ไหม เงินพี่ครับพี่กอดเลยครับอันนี้
มากโอ้โห
แม่หนูอยากได้เงินเอามาเข้ามา
เนี่ย เงินนี้เราจะไม่ใช้ เราจะไปซื้อกองสลากพลัสงวดหน้าให้หมดเลย
หมดเลย
เหมาหมดเลย
อ่ามา แล้วก็ลูกสาวอยากได้นกเชิญครับ
ไป
เชิญมารับนกเลยลูก
อ่ะเดี๋ยวฝั่งนู้นฝั่งนู้นมาหาพ่อมาพ่อมามาลูกพ่อมาพ่อมาเร็วมาหาคุณพ่อเขาเอาวางวางลูกวางนะ
เร็ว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  ตัวนี้เป็นงาน handmade นะฮะสั่งทำมือ
ครับ
แล้วก็ราคาพอสมควรจะให้ลูกค้าที่เราถูกรางวัลที่หนึ่งกับเราแล้วก็ผมมามอบเอง
ขอบคุณมากมากครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีนกตัวนี้อยู่เรามันมันมันไม่ได้ล็อกครับ
ครับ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  ครับครับโอเคครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเดินเข้าบ้านไหนแล้วเจอคนมีนกตัวเนี้ยแปลว่าหนึ่งเจอผมแล้ว
อืม
สองถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากมากครับ
อันนี้เป็น เดี๋ยวป้ายนี้ไว้ก่อนเอาเอาเสื้อมาก่อน อันนี้
อ๋อ
อันนี้เสื้อ
ครับผม
ฉันถูกรางวัลที่หนึ่งนะ เวลาใส่จะใส่อย่างนี้ฮะ
ต้องแอนนิดนึง
ตัวมันจะใหญ่ผิดปกติ
ต้องแอนนิดนึง ขอบคุณครับผมครับ
ใส่แล้วตัวใหญ่ผิดปกติ
เอาไป แล้วเรียกมาฝากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับขอบคุณมาก
ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายฮะ
ครับผม
รายการที่พี่จะเซ็นแล้วก็จะโอนเงินให้ผมคืนทั้งหมด
ครับ
ตามที่เราเตรียมกันไว้
มีคนมาหาครับมีคนมาหา
อ่ะไอ้จิลิต
โอ้ไอ้สวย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 ตัวอะไรอ่ะ
มึงมาช้าจังมึงเนี่ย
หมุนมาเลย
มาแล้วนี่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่มาข้างหลังนี่
หมุนไปเลยนะแมนเอาลูก
มามาเร็วมา
รับเพิ่มหน่อย
เลยหมุน
เร็วมาเร็ว
รับเพิ่มหน่อย
กับลูกสาวเลย
มามามา มามาเร็วมาลูกสาวชอบลูกสาวชอบ
เอาไว้ไม่เลยเอาไว้ไม่ลูกเดี๋ยวทิ้งมันไว้นี่แหละ
โทษโทษครับพี่
เดี๋ยวเช่าเพิ่มเป็นรายคืนก็ได้ครับ
เออ เดี๋ยวเราไปยืนข้างในลูก ระวังเครื่องเสียงเขานะเฮ้ย
เออได้เลยครับเลยครับ
แพงทุกอย่างเลยนะเฮ้ย อ่า อันนี้พี่เอ๋เดี๋ยวพี่เอ๋เซ็นให้ผมหน่อย
ครับ
เป็นเอกสารหนึ่งเป็นเอกสาร อ่าประประประจำวัน
ครับ
ลงลงประจำวันว่าลอตเตอรี่พวกนี้เป็นของพี่
ครับผม
นะครับแล้วก็ชำระภาษีหมดแล้ว
ครับผม
พี่เซ็นตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ที่ว่างเนี่ยครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่เก็บไว้ฉบับหนึ่ง ชำระภาษีหมดแล้วนะฮะทั้งหกล้านแล้วก็
ครับ
อ่า อ้าว อ้าว
เดี๋ยวครับแบตมันหมดครับไม่เป็นไรอ่ะ ทำไมเหี่ยวขนาดนั้นไปโดนอะไรรั่วแล้วรั่วแล้ว
เฮ้ยออกออกมาแก้ก่อนเลยเฮ้ย
เอา ออกมาก่อน เออคุณน้องครับขอทางขอทางหน่อยคุณน้องครับ
โอเคโอเค ขอทางหน่อย โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
คุณน้องครับผมยินดีช่วยหนึ่งหมื่นบาทตัดชุดนก
อ่า
โอ้คุณเอาทีเป็นปึ้งปึ้งปึ้งนะดูนกคุณครับ
อยู่พี่เฉยเลยว่ะ
โอ้โห
มาครั้งแรกขายที่หน้าเขาที่หายเลย
คุณน็อตอันนี้อันไหนต่อผมเป็นไม่ถูก
เซ็นที่เซ็นครบแล้วของลูกค้าไหน
ยังไม่มีอ่ะ จะบุรับจ้าง
อ่ะอันนี้เลยใช่
ครับผมครับ โอเค
ใบนี้ก็ใบนี้เป็นใบ ที่ผมเอารูปพี่ออกสื่อ
ครับผม
ก็ถือเป็นว่าการว่าจ้างซึ่งจริงๆเป็น เงินภาษีสามหมื่นบาท
อ๋อครับผม
ครับผม เอาไปไหนของลูกค้า เล่มไหน เล่มไหนของลูกค้า
เล่มคู่ฉบับค่ะ
โอเค อันนี้เก็บได้เลยครับ
ค่ะ
เป็นไงพี่ความรู้สึกการถูกรางวัลที่หนึ่งคือพี่อ่ะพี่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอยู่แล้วพี่ชอบเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ก็คงจะ เหมือนพี่บอลอะฮานงฮานอย เอาเขาด้วยไหม
ไม่เอาเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คือจะบอกให้ฟังว่าตอนแรกแหละผมผมพูดตรงเลยนะ ผมเพิ่งสมัครกองสลากพลัสเมื่อวันที่หนึ่ง
อ่าครับ
เดือนเนี้ย
ครับ
เพราะว่าที่สมัครเพราะว่าผมจะทำบุญกฐิน
ครับ
ทีนี้ผมใช้ใช้ใช้การทำบุญใช้เงิน
อ่า
ผมที่ว่าเผื่อได้ฟุกเผื่อจะบุญแรงบุญช่วยผม
อ่า
ก็เลยคุยกับเพื่อนเพื่อนก็อยู่ด้วยในรถอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟัง
แล้วแบ่งไหมแบ่งไหมเขาแบ่งไหมคุยด้วยกัน
ก็นี่ก็มาขอส่วนแบ่งกันเนี่ยมารออยู่
เรื่องหาผมผมในรถอยู่ด้วยกัน
ผมว่าผมคุ้นๆหน้าพี่พี่เขาเป็นดาราใช่ไหม
เค
อ่า
อ่าผมเชษเชิญยิ้มตลกตลก
เช่นเราฟังว่า
เล่นอยู่ด้วยกันนั่นแหละเราอยู่กับบอลมาก่อน
ครับ
คือวันนั้นเอ่อเราจะทำบุญกฐินที่วัดเขาวงกตบ้านมี นี่นั่งรถไปจะไลฟ์สดหาเงินเข้าองค์กฐินเยอะ
โยนหลอดทิ้งเลย
ใช่ไหม
อ่ะอ่ะเอาให้พี่หน่อย
อ่า
พี่แกะ
มือมึงอะ
นี่นี่นี่
แกะไปแล้วครับพี่แกะไปแล้ว
แกะแล้ว
โอเคโอเค
ครับ
เฮ้ยมึงดูไม่ดูแลลูกพี่อาร์ตโห
รออยู่นาน
ฮะ
พี่ชายแท้ๆพูดกับผมดีๆได้ไหมเนี่ย
กูไม่รู้จักมึง
เออาร์เออาร์จำได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้จัก
โอ้ยทีนี้ไม่รู้จักเลย
รู้จักกับคุณน้องคนเดียว
ไม่เรื่องของเรื่องเมื่อกี้เนี่ยผมเลี้ยวเข้ามาเนี่ย ผมก็เห็นสาวๆแคดดี้บอกไอ้อาร์ตสาวยาคู
มันอยู่ๆก็อยากกินยาคูลก็ให้มาซื้อ
กะจอดซื้อเลย
เนี่ยผมก็เลยว่าเริ่มจากวันที่หนึ่ง
มันมันเขาไปหนึ่งจะไปไลฟ์สดเอาเงินเข้ากฐินเขาบอกนั่งรถไปด้วยกันเขาบอกเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูจะสมัครสลากพลัดสมัครยังไงวะ เดี๋ยวกูสมัครกูจะถูกรางวัลที่หนึ่งให้ดูเนี่ยเพิ่งสมัครวันที่หนึ่ง
ไม่น่าถูกเราเรียกชื่อเว็บก็ผิด
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ลอตเตอรี่พลัส
เออ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
ผมไม่รู้จะรู้สมัครไงด้วยซ้ำ
คือคนไม่เคยเล่นน่ะแต่อยากถูกวันที่หนึ่ง
ปกติไม่คือไม่ซื้อหวยเลย
ผมเคยซื้อเมื่อก่อนนี้ คือเล่นเมื่อก่อนเล่นเล่นหนักมาก แล้วก็เลิกเลย
ครับ อันนี้ผมพูดจริงๆนะ
ครับ
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งถือ
ถูกถูกคือคน
จะเล่นตลกกันจะให้แก้
ถูก
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกับผมหลายๆคนเนี่ย ชอบทำบุญ และทำบุญเป็นประจำ
ครับ
อย่างพี่ติเนี่ยพี่ติแก ตอนนี้แกรวยไปร้อยสี่ล้านงวดเดียว ได้ของได้จากผมเก้าสิบแล้วก็ไปซื้อกับอีกเว็บหนึ่ง ได้งวดนั้นร้อยกว่าล้าน ไปเช็คการตรงนี้สร้างบ้านหลังมาเลยใช้เงินไม่เป็นคนพวกเนี้ย ลงทุนไม่เป็น
เดี๋ยวงวดหน้าเอา
สร้างบ้านหลังเบ้อเลยแล้วตอนตอนเช้าก็ไปเดินตามหลวงพ่อ
ครับ
อืม
ครับ
เดินบิณฑบาตตามหลวงพ่ออยู่
อ๋อครับ
ส่วนอีกคนหนึ่งแกแกก็ถูกสองรอบ
ครับ
อืม
ได้ร้อยสี่อยู่แม่ฮ่องสอน
ครับ
อืม
ไปทำงานเป็นผู้ลี้ภัยเป็นผู้ช่วยผู้อพยพ
ครับ
ผู้ลี้ภัยที่ชายแดนพม่า
ครับ
อืม
หนีสงคราม
ครับ
รอบแรกถูกแปดสิบสี่ล้าน
อืม
รอบสองไปแกก็ยังเป็นหัวหน้าคนงาน
ครับ
เหมือนเดิม
อืม ครับ
นะส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นคนที่ทำทานกันมาเยอะๆจริงๆ
อันเนี้ยคือผมว่าที่ถูกคนที่หนึ่งที่ซื้อตอนช่วงเที่ยงกว่าเพราะว่าผมขึ้นไปไหว้พระ
ครับ
แล้วบอกว่าผมว่าจะทำบุญรับปากว่าจะไปซื้อผ้าห่มให้เด็กดอย
อ่า
ที่ทางพบพระ
กี่ผืนนะสองผืน
อ่าร้อยผืน ร้อยผืนแล้วลูกเห็นด้วยกันนี้นะฮะ ตั้งใจร้อยผืนจะไปแจกได้เจอวันที่สามเอ็ด
อ่า
ที่อย่างนั้นทีนี้ก็
เดี๋ยวผมฝากไปด้วยร้อยผืน
อุ้ยขอบคุณมากเลย
โอ้สาธุสาธุ
เดี๋ยวผมจะแจกเองวันที่สามเอ็ด
ครับ
มาไลฟ์สดให้คนดูด้วยให้กับคนที่ยากไร้ที่
ครับ
ครับ
นั่นนะที่พบพระแล้วทีเนี้ยผมก็บอกว่าผมไม่มีตังค์แล้วนะพ่อเพราะว่าเดี๋ยวจะค่างวดรถมาอีกมันก็เหม็ดกระแหม่มากเลยแล้วก็ไหน
ได้ได้ ก็เม็ดก็แม่อ่ะใช่ใช่
คือแล้วก็แล้วก็เอ่อต้องต้อง
นึกว่าต้องแก้ให้แก
อันนี้เขากินไวน์ยี่ห้ออะไร
มึงอย่าคู่กดเมื่อกี้อะ
ไม่ได้เมาไม่ได้เมา
เอายาคู
อย่าโค้ พี่น็อตเลยครับ
เขากินเทปน็อตไวน็อตเซเว่น
แก แก
ครับผม
เสื้อแบบที่มึงใส่เรามีกี่ตัว
เออ
เช็คสต็อกให้พี่หน่อย
เออ
เอามาเลยเดี๋ยวใส่เล่น
ใช่
อ๋อจะไปแจกให้พี่
ใส่ไข่ไลฟ์ไลฟ์สด
ไม่เสื้อฝากใส่ฝาก
อ๋อฝากไปแจก
อ๋อได้ได้
ฝากไปแจก
โอ้หน้าหนาวดีเลย
ของพี่เดี๋ยวผมให้ด้วย
ผมมากมากเลยดีดีเลยดีเลยยินดีเลยสามเอ็ดนะสามเอ็ด
ครับ เออ
ครับเนี่ยเนี่ยอุ่นแล้วก็
ธันวา จะแจก
ครับ
เท่
ครับผม
วัยรุ่นจับตาม
ดีมากเลย
โอ้
แล้วก็ทีนี้ผมก็เลยแบบว่าพอไหว้เมื่อตอนช่วงเที่ยงพอเงยหน้าขึ้นมาพระท่านยิ้มเลยยิ้มมากเลย
สวย
ยิ้มเลย
ใช่ผมบอกว่าผมจะเอาเงินแบบไปทำบุญจะได้มีทุนขอทุนทำบุญแต่หวังแค่สองตัวนะ
อ่า ครับ
ทีนี้พอเมียบอกว่าพ่อผมออกกำลังกายเมียบอกว่าพ่อหวยออกสามแปด
พี่พี่ซื้อสองตัวกี่ใบ
ยี่สิบสองใบ
ยี่สิบสองใบถูกก็ได้ประมาณสี่หมื่นสี่
ใช่ผมก็
ก็ได้ผ้าห่มอยู่นะ
อ่ะฮะทีนี้ผมก็เลยบอกว่าไปไปเปิดดูก็มันมีข้อความเด้งเข้ามาผมก็ดูว่าเออได้เงินเท่าไหร่กันแน่พอเปิดดูปุ๊บยินดีด้วยรางวัลที่หนึ่งหกล้านผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะอันนี้เขาอาจจะบอกทุกคนก็ได้มั้งว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งได้หกล้านหรือเปล่า
เออ
ก็เลยไม่ได้คิด
ใครเขาจะไปขยันบอกอย่างนั้นพี่
คือก็ไม่ได้คิดไงเพราะว่าเห็นมาชอบเขาชอบลง
นี่ก็คิดมุมแปลก
ชอบส่งข้อความมาตลอดว่าดูนี่นั่นไงเราก็เลยคิดว่าเขาส่งมาว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้หกล้านหรือเปล่าเราก็เลยดูของเราสามแปดอยู่ไหนวะพอดู
เออ
รางวัลที่สามตัวหน้าได้สามใบ เอออันนี้ของเราแน่เลย
อ้าวอ้าวหมื่นสองเรื่องหมื่นสองแล้ว
ทีนี้ ทีนี้ใจแป้วกลัวว่าจะโดนโกงสามแปดยี่สิบสองใบ
อ่า อ่า
พอเปิดมายี่สิบสองใบเจอแล้วสี่หมื่นสี่ผมมีเงินทำบุญแล้วคิดแค่นั้นเอง
อ่า
ทีนี้ก็เอะใจเมียแล้วเขาจะบอกทำไมว่าถ้าถูกวันที่หนึ่งหกล้านบาทเขาบอกทำไมของเราหรือเปล่า
อ่า
เมียก็เนี่ยมันมันมีกล้องวงจรปิดให้ดูแล้วเมียบอกว่าพ่อเดี๋ยวขอดูเช็คดูก่อนพ่อซื้อหรือเปล่าผมก็เลยไปดูที่ตู้เซฟ
ครับ
ซื้อซื้อจริงๆด้วยซื้อจริงๆด้วย
อ่า
ก็ยังไม่มั่นใจนะก็โทรไปหาคนรู้จักเพราะว่าตอนที่ไลฟ์สดผมไม่ได้ดู
ครับ
ผมออกกำลังกายเมียดูกับลูกเล่นกับลูกอยู่
ครับ
ก็ถามก็บอกว่าวันที่หนึ่งเลขนี้ เมียก็ดีใจเลยดีใจจริงๆเลย
อ่าคือคือปกติอ่ะ
ครับ
จะรู้เลย
ฮะ
เราจะแจ้งเข้าเลย
อ๋อ
แล้วมันไม่สนุก
อืม
เวลาโทรไปลูกค้าว่าแหมคุณนัทเขาล้อเล่นผมบ่อย
เออ
งวดนี้ผมเลยบอกช้า
โอ้
งวดนี้ผมผมเลยบอกบอกโปรแกรมเมอร์บอกมึงบอกช้าสักสามนาทีให้กูมีมุกบ้าง
แต่ผมบนบานไปแล้วนะ
ครับ
ตอนถูกหวยเนี่ยผมบนบานไปแล้ว
ครับ
บนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าผมถูกที่หนึ่งนะ ผมจะไม่ให้ใครยืมเงินเลย
อ่า
เนี่ยเนี่ยขอให้ถูกนะจะไม่ให้ใครยืมเงินเลยเพราะถ้าเกิดว่าให้ใครยืมผมผมตายแน่
อ่าพูดแล้วนะพูดพูดพูดออกสื่อแล้วนะ
อ่า
ว่าไม่ให้ยืมนะครับ
ครับ
ผมบนไว้ก่อนแล้ว
บนไปแล้ว
บนไปแล้วบนไปแล้ว
พี่คำพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้
มึงแก้บนได้ไหมล่ะแก้สักหน่อย
ไม่ได้เดี๋ยวตาย
โอเคโอเค
ตาย
แก้บนแก้บนสักหน่อยเพื่อนนั่งอยู่เนี่ยแก้บน
คือบอกแล้วว่าจะให้ใครยืมอ่ะจะขอขอขอตาย
โอ้งั้นงั้นไม่ยืมขอดีกว่า ขอดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวผมขอไอ้ภาพผมอยากเห็นภาพ คือสิ่งที่ผมอยากเห็นมากที่สุด ผมเคยเห็นสองครั้ง
ครับ
คือคนถูกรางวัลที่หนึ่งและดีใจยังไง
อืม
อ่า ตอนนั้นคุณยุ้ยอยู่ระยอง
ครับ
แกวิ่งไปวิ่งมา แม่อยู่หน้าบ้าน
อ่า
พ่ออยู่หน้าบ้านหลังบ้าน
ครับ
แกวิ่งสิบสองล้านสิบสองล้านสิบสองล้านโวยวายอยู่
โอ้
และอีกคนหนึ่งพี่ติถูกสิบล้านเนี่ยทำงานอยู่ครับว้ายสิบใบ
โอ้โหหน้าช็อกกันหน้าช็อก
ตอนนั้นนะช็อกนี่นี่ยังมีผมมีคลิปไปดู
ผมมีเดี๋ยวเอาคลิปไปดูตรงนี้เหมือนกัน
ตอนนี้ถ่ายไปด้วยนะ
ใช่เพราะว่าดูจากดูจากกล้องได้ไงอ่าเราดึงดึงกลับมาดูได้อันนั้นผมกำลังถอดเสื้ออยู่แล้วก็เดินเข้ามาแม่เขาถูกวันที่หนึ่งมั้ยเนี่ย
เออ
คือยังสงสัยว่าวันที่หนึ่งหรือเปล่า แต่ที่เขาโทรมาบอกผมถูกสามแปดนะคือยังมุ่งว่าสามแปด
อ๋อแต่สามแปดผมยี่สิบหกไปยี่สิบสองใบนะ
เออคือคือผมสามแปดนะ
สามแปดผมไม่โทรหาพี่หรอก
ผมดีใจตรงสามแปดตอนนั้นนะ
นี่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 ดูภาพนี้ คนดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะฮะในในในอันนี้ผมโทรครับ
โอ้โหสิบใบ
คนดีใจนะ
กูเพิ่งรู้
ว่า
เขาไม่รับรับโทรศัพท์กูด้วยก็เช็คก่อน
เจอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะคะน่าจะใช่อันนี้
เออ
เจอหมด
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่เนี่ยเนี่ยให้ดูเนี่ยไม่ลองไม่ลองเปิดดู
ช่วงกันนะ
เห็นนะเขาจะเปิดอันนี้นะอันนี้นะโอเคตรงนี้ตรงนี้โอเค
โอนเลยครับโอนเลยครับ
นี่ครับ
อันนี้ค่ะ
ภาพใหญ่ภาพใหญ่
มีอะไรด้วยมีอะไรด้วย เดี๋ยวหนูเรานั่งเป็นนักยิมนาสติกเลยลูกเอ้ย
ยังงงอยู่ค่ะว่าใช่
ถูกสามแปดด้วย
ห่วงสามแปด
ห่วงสามแปดกูไม่ได้สามแปด
สามแปดยี่สิบกว่าใบวันที่หนึ่งใบเดียว
เออวันที่หนึ่งแค่ใบเดียวอะ
อ่า
โอนแล้วค่ะ
ทั้งหมด
หกล้านห้าหมื่นหกพัน
ถูกสามแปดอีกห้าหมื่นหกพัน
ครับ
พี่คะขอดูให้จบก่อนได้ไหม
ได้ได้ครับเชิญเลยจากแม่เรานี่แหละพี่ไม่เอากลับหรอกลูก ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ติดอะไรเล่นก่อน เดี๋ยวกูแกะก่อนเดี๋ยวขอสติ๊กเกอร์กูอีก
อ๋อ
อะไรของพี่เนี่ย
ห่วงเขาห่วงสติ๊กเกอร์มาก
กี่คนละของเรากี่คน
หนึ่งพันเจ็ดร้อยครับ
โอเค
ของ
สองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นสองหมื่นหนึ่ง
ขิงเขาอีก
ไม่ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่เรา
เราเราเราให้ลูกเพจเราดูด้วย
แกะไม่
เพราะลูกเพจเขาก็เชียร์ให้เราถูกรางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกก็ได้
เข้าบัญชีแล้วเช็คเงินฮะไอ้เงินหกล้านเนี่ยไม่มีหรอกไม่มีค่าหรอกครับ
เอาเหรอ
ของจริงต้องเช็คอยู่ในบัญชี
อ๋อเข้าบัญชี
โทรศัพท์พ่อเอ๋
เอาเหรอ
โทรศัพท์
ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนที่ไลฟ์สดอยู่อะไลฟ์สดอยู่อะ
อ่า
โอเค
ไอ้นั้นเท่าไหร่
ไม่เป็นไรฮะหกล้าน
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เงินหกล้านกับห้าหมื่น
ห้าหมื่นหกพัน
ห้าหมื่นหกพันอยู่ในในโทรศัพท์พี่
และอันนี้ฮะ
อันนี้ผมเอากลับ
ไม่เอาผมผมเอาอันนั้นคือเอานี้เอานี้เอานี้
ที่หายแล้ววุ่นวาย
เอาอันนั้นอะอันนั้นมันต้องไปไปเบิกอันนี้มันได้แน่ๆอันนั้นลงลงต้องแรง
เดี๋ยว
เขาระงับว่าไงอะ
เดี๋ยวไม่ละ
อะไรเป็นไงวะเนี่ย
ใจเย็นพี่
อันนี้มันเห็นเห็นเลยเนี่ยอันนั้นอะผมโอนคืนได้เลย
เออ
พี่เอาพี่เอาคืนพี่แจ้งเอาคืนผมเอาอันนี้
อ่าได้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 พี่ได้นะ
ล้อเลย
แต่แต่ที่ผมที่ผมทำอย่างเงี้ยเพราะว่า อันตราย
อ๋อครับ
บ้านลูกค้าบางหลังเขาก็ไม่ได้บ้านใหญ่โตแบบ ไม่ได้อลังการเหมือนพี่ไง
อ๋อ
เขาก็บ้านหลังเล็กๆ
ครับ
ก็เกลียดเงินแบบทำงานวันละร้อยไปซื้ออะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากให้ลูกค้าอันตรายก็เลยต้องแต่การอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมขนมาเนี่ยพี่
ฮะ
อย่างที่ผมบอกพี่อ่ะไม่มีใครเขาถอนเงินมาก่อนเล่นๆอย่างนี้โหยหวยหวยหวย
อ๋อ
อ่า
โอเคครับ
ถ่ายรูปกล้องพี่มีไหม
กล้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่าย
เดี๋ยวส่งภาพให้
เราถ่ายแล้วส่งภาพให้เชิญ
โอเคโอเคโอเคครอบครัวแล้วก็
อ่ะ
เอาเอามาถ่าย
ได้ได้
ถ่ายรูปให้หน่อย
อาจารย์ลูกจับลูกจับ
หมุนหมุนจิตเล็กหน่อยพี่พี่หมุนจิตเล็กให้หน่อยหมุนจิตเล็กให้หน่อย
อ่า
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
ไอตัวนั้นไอตัวนั้นไอตัวนั้นไปแล้วใช่ไหมน่ะ
อย่าบังเงินอย่าบังเงิน
เอาบังเงินใช่ไหม
อย่าบังเงินอย่าบังเงิน
โอเคโอเค
อ่า
ไป
พี่เก็บได้ไหม
เดี๋ยวเอาลอตเตอรี่
นี่ฮะนี่ต้องมีส่วนร่วมนะคะถือป้ายเนี่ย
เอาถวายวัดก่อน
โอ้
ทำฐานท้าก่อน
ทำบุญทำบุญสร้างพระที่วัดเขาวงกต
อาชายลพบุรีนะเขาวงกตไปดูได้ไปดูกัน
เป็นแบบหนังสือด้วยนะ
อย่างเงี้ยฮะเนี่ยครับคือสิ่งที่ผมอยากได้ให้ลูกค้าได้
ครับ
คือถ้าพี่ถูกรางวัลที่หนึ่งกับที่อื่นเนี่ย พี่ก็จะได้ไอเนี่ยเอาไว้ถ่ายอวด
ครับ
แชะ
อ่า
เสร็จแล้วพี่ก็เอาไปขึ้น พี่ก็จะได้เช็คมาอีกหนึ่งใบถ่ายแชะอวด
ฮะ
แต่อันเนี้ยผมให้พี่ถืออย่างนี้เนี่ย
ฮะ
หกโลหกนะฮะ
อ๋อเอาเอาลงได้ยัง
ได้ครับ
เดี๋ยวคุยกันต่อเมื่อยโอ้เยอะจริงโอ้ย
มันไม่ถูก
ชีวิตเนาะชีวิตเนาะ
เก็บเลยครับ
พ่อดูข้างหลังสิคะ
การลูกค้า
พ่อดูข้างหลังสิคะ
อันนั้น
แลมโบ
แลมโบ
รถแลมโบ
ไป
ไม่ต้องกล้อง
ยังไม่จบกันแค่นี้นะฮะแล้วเราก็ยังยังไม่ยังไม่ออกจากบ้านพี่เอ๋ด้วย
ครับ
พี่เอ๋บอกว่าจะพาไปดูพระทั้ง เขาเรียกทั้งยิ่งที่ยิ้มให้พี่ แล้วก็เดี๋ยว วันที่พี่เอ๋จะร่วม
นี่นะครับรูปเพจ
อะไรเนี่ย เดี๋ยวส่ง
ก็เราพากันมาให้ทุกคนเนี่ยได้เห็น ชัดเจนแล้วนะครับสำหรับคนที่ได้รับ
ไปมอบเงินให้กับ
โชคนะครับ ในครั้งนี้นะครับได้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับกับลอตเตอรี่พลัสนะครับ
รับปากหลวงพ่อว่าจะช่วย
เดี๋ยวอันนี้
อะไรอะไร
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตคือมันขึ้นไปข้างบนมันเป็นบ้านของพี่ของพี่เอเขาเนะผมก็เกรงใจ
มีอะไรมีอะไร
นะครับ แล้วก็ให้เป็นเรื่องส่วนตัวไปแล้วกันยังไงเดี๋ยวเราติดต่อติดตามภาพ
ใครก็ได้ยืน
ใน เพจของเราอีกทีแล้วกันนะครับ นี่ผมขออนุญาตจบไลฟ์เท่านี้ก่อนนะครับโทรศัพท์แบตจะหมดแล้วก็ยินดีกับพี่เอด้วยนะครับพี่เอเชิญยิ้มนะครับก็ถูกรางวัลที่หนึ่งกับลอตเตอรี่พลัสนะครับรับเงินสดๆวันนี้ พี่น็อตพันธวัฒน์นะครับก็ น็อตลอตเตอรี่พลัสนะครับก็มาส่ง เงินสดๆกันที่นี่นะครับ
ที่บ้านผมยังไม่มีเลยครับ
หนึ่งหกล้านบาทนะครับแล้วก็พี่พี่เอเองเนี่ยก็ถูกรางวัล
อดิเรกอาจารย์อดิเรก
อีกห้าหมื่นหกนะครับก็